ไฮไฮครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอด GamMariano นะครับวันนี้แอดก็จะมารีวิวของสิ่งหนึ่งที่แอดเพิ่งสั่งมานะครับ มันก็คือมังงะนะครับผม แต่จะเป็นมังงะเรื่องอะไรเรามาดูกันนะครับเราจะมาชำแหละพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคเรามาดูข้างในกันครับ เชฟ อันนี้ก็จะเป็น ใบเสร็จรับเงิน ว้าว มันออกไปนะครับ และมังงะที่แอดจะมารีวิวนั่นคือคือมันอยู่ในกล่องนี้แล้วครับทุกคน เปิดมาดูกันครับมันคือเรื่องอะไร อันนี้ก็อาจจะยังมองไม่เห็นนะเฮ้ยมองเห็นแล้วเภสัชกรเทพสองโลกนั่นเอง โอเคเดี๋ยวแอดจะมา ชำแหละ bubble ออกไปนะครับ ไปกัน ฟึบ โอเคครับเราก็แกะ bubble ออกมาแล้วนะครับผม เราก็มาดูหน้าตาของเจ้ามังงะเรื่องนี้ที่แอดได้ทำการสั่งซื้อมาเลยนะครับซึ่งมังงะตัวนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าเภสัชกรเทพสองโลกนั่นเองเรื่องนี้นะครับก็เป็นแนวต่างโลกแฟนตาซีพระเอกเก่งซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการประกาศทำอนิเมะขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ประกาศว่าจะฉายปีไหนนะครับผมเห็นเขาว่ากระแสเรื่องนี้มันดีแอดก็เลยลองสั่งมาอ่านดูด้วยและบวกกับช่วงนี้ที่เว็บของ
Okay.
Phoenix Next นะครับเขาลดราคาทั้งมังงะและ Light Novel นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ไปสั่งซื้อที่เว็บ Phoenix Next โดยตรงได้เลยนะครับผม
Okay.
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนของแท้เยอะๆนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับมังงะที่ แอล ซี ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีสามเล่มด้วยกันนะครับผมนี่ครับ มาดูหน้าตาของเรื่องนี้แล้วก็มาดูหน้าตา ของเล่มที่หนึ่งกันเลยนะครับผมเล่มที่หนึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ดูท่าทางแล้วตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกนะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องย่อๆเนี่ย มันก็มีเขียนไว้ด้านหลังนะครับผม เนื้อเรื่องย่อๆเนี่ยมันประมาณว่าแบบหนุ่ม เภสัชศาสตร์นะครับเขาหมกมุ่นกับงานวิจัยมากเกินไป จนทำให้เขาเสียชีวิตนะครับผมและทำให้ดวงวิญญาณเขาเนี่ย มันมาอยู่ที่ร่างของเด็กคนหนึ่งนะครับที่อยู่ต่างโลกนะครับที่ชื่อว่าฟามานะครับเขาเป็นบุตรชายแห่งตระกูลแพทย์โอสถหลวงชื่อดังนะครับผม และเพื่อช่วยเหลือผู้คนในโลกต่างมิตินะครับและการใช้ยาแบบผิดๆนะครับ เขาก็เลยใช้ความรู้ด้านเภสัชศาสตร์ในโลกเดิมนะครับมาประยุกต์ใช้กับความสามารถสุดโกงที่เขาเพิ่งได้รับมาด้วยนะครับซึ่งมันคืออะไรก็เดี๋ยวแอดก็จะไปอ่านนะครับผมหน้าตาเล่มแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเล่มที่สองก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเล่มที่สามก็ เป็นแบบนี้เลย ให้ดูทีละเล่มนะครับผม สอง โอเคครับเดี๋ยวแอดจะไปทำการแกะซีลออกมาด้วยครับเพื่อทำการเปิดเข้าไปดูข้างในเล่มเลยนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปกัน
Okay.
โอเคครับตอนนี้แอดก็ทำการแกะซีลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือหน้าตาของเล่มมังงะทั้งสามเล่มนะครับผมหลังแกะซีลมาที่เรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูที่เล่มที่หนึ่งกันเลยครับผม เล่มหนึ่งนะครับเปิดมาก็ อืม ใช้ได้เลยนะครับผมชอบนะ นี่อันนี้คือหน้าปกในนะครับผม เรื่องนี้นะครับก็จะเป็น อของอาจารย์เซทาคาโนะนะครับเรื่องต้นฉบับก็ของลิชทาคายามะแล้วก็ออกแบบตัวละครคือคีปเอานั่นเองครับผม เปิดเข้ามาหน้าแรก อืม ภาพสวยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดู เภสัชกรเทพสองโลกบทที่หนึ่ง นักเภสัชศาสตร์ที่เกิดใหม่อีกครั้งและโลกต่างมิตินะครับผม ขอมาดูข้างในกันเลยครับ อืม ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับ อันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่หนึ่งนะครับผม โอเคมาดูเล่มที่สองกันครับผม เล่มที่สองก็คล้ายๆกันเลยเปิดมาก็จะมีแบบ ภาพสีมาให้ดูก่อนแล้วก็แบบเกริ่นนำเรื่องนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขียนว่าเริ่มต้นที่บทที่เท่าไหร่นะครับอย่างเล่มที่สองก็จะเริ่มที่บทที่ห้าแสดงว่าเล่มแรกมีสี่บทนั่นเองครับผม หน้าตาก็อ๋อเหมือนกันเลยเหมือนเดะ โอเคครับเรามาดูเล่มสุดท้ายกันนะครับผม เล่มสุดท้ายก็น่าจะคล้ายๆกันแหละอืม คล้ายๆกันจริงด้วย เล่มที่สาม บทที่สิบนะครับผมแสดงว่าเล่มที่สองนี่ ห้าถึงเก้า แสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเล่มละประมาณ สี่ถึงห้า chapter ด้วยกันนะครับผมราคาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมแต่ว่ามันจะดูแพงไปหน่อยจากมังงะปกตินะครับผม ซึ่งมังงะปกติราคามันอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องเภสัชกรเทพสองโลกเนี่ยราคามันจะเริ่มต้นที่ร้อยกว่าบาทขึ้นไปครับผมซึ่งตัวที่แอดซื้อมาเนี่ยมันเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมเล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองนะครับผมจะลดราคาเหลือหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับแต่ว่าเล่มที่สามไม่ลดราคานะครับผมราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผมใช่ไหมเรามาดูดิ ราคาปกมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอืมใช่จริงด้วย ก็ถือว่าลดออกมาเยอะพอสมควร ลดมาตั้ง ยี่สิบเก้า บาทนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับผม จริงๆแอดขอแนะนำให้ซื้อผ่านเว็บโดยตรงจะดีกว่า ส่งเร็วมากครับผมแอดเพิ่งสั่งไปเมื่อวานวันนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เขาจะมีตัวใบปลิวแถมมาให้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยแอดไม่ได้ได้มาจากอ่าเรื่องนี้หรอกครับแอดเคยสั่งมาก่อนหน้านี้แล้วครับคือเคยสั่งนิยายจากเว็บโดยตรงนะครับนิยายเรื่อง เอ็กซ์ ดี หก นะครับผม คือใครที่เป็นลูกค้าสั่งเคยสั่งครั้งแรกของเว็บ Phoenix นี้เนี่ยเขาจะแจกใบปลิวนี้มาให้ครับเหมือนเป็นโบชัวร์นะผมเป็นการแนะนำนะครับผมว่าเออที่ค่ายนี้นะมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างเปิดมาเนี่ยหน้าแรกก็เป็นมหาศึกคนชนเทพเลยซึ่งเรื่องนี้ก็สนุกมากๆเช่นกันนะผมเรื่องข้างในนี้ก็คือเด็ดทุกเรื่องนะผมซึ่งเรื่องนั้นที่แอดซื้อมาคือ เอ็กซ์ ดี หก นะแอดขอแนะนำเรื่องนี้เหมือนกันนะผมสนุกมากๆแล้วก็อย่างอ่าสตรีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็สนุกมีเมะแล้วเมะฉายจบแล้วโกนหนวดก็เหมือนกันนะน้องแมงมุมนะแล้วก็จอมมารอานอสนะครับผมที่คนเขียนเพิ่งเสียชีวิตไปข้างบนนี้ก็โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยมีบางเรื่องก็เริ่มเมะก็เริ่มทยอยทยอยฉายแล้วในซีซั่นนี้นะครับซัมเมอร์สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมดูอีกหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะผมหน้านี้เหมือนจะเป็นมังงะนะผมนี่เรื่องนี้กายนำก็เกิดใหม่เป็นนางร้ายนี่เรื่องนี้แล้วก็หนอนหนังสือยึดอำนาจอ่าแล้วก็เภสัชกรนี่แอดซึ่งซื้อมานะผมที่เหลือก็ยังไม่เคยอ่านนะเหมือนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวายทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคครับสำหรับโบชัวก็มีเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อทางเว็บโดยตรงทำแอดก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ตามเช่นเคยนะครับผม
Okay.
และสำหรับวันนี้นะครับแอด GamMariano ก็คงจบเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับและสำหรับวันนี้แอด GamMariano ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ